วันนี้วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เช่น
ที่ศาลากลางจังหวัดนราธิวาส
อย่างน้อยสี่
ประธานหอการค้านราธิวาสมอบหมายให้
จะคัดเอง
นายสมโชติ สศรีอ่อน
ไม่ว่าจะเด็ก
รองประธานหอการค้าจังหวัดนราธิวาส
ภาค
เข้าร่วมประชุมใน
ไปภาค
ระเบียบวาระการประชุมชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนงานโครงการทุนการศึกษาพระราชทาน มทสปี
ในระดับที่ที่ท่าน
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้
งานอะไร
มูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช
ต้องไป
สยามกุฎราชกุมาร
เป็นรอง
มทส ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล
จากที่ จังหวัด
ในวันพุธที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที
ได้พัก
ณ ห้องประชุมดำรงธรรมว่าการกระทรวงมหาดไทย และผ่านระบบ วีซี เอสกระทรวงมหาดไทย
ผู้ว่านะ ที่ผ่านมาที่ผมถามว่ามีปัญหาอุปสรรคอะไรไหม เราคงไม่ใช่แค่ของสพทใช่ไหม มัธยมก็ขอให้มันครอบคลุมไปในช่องทางต่างๆด้วยศึกษาอย่าทำแค่ศึกษา ไม่ใช่ประชาสัมพันธ์แค่โรงเรียน ให้รับรู้ในวงกว้างให้ได้ให้ภาคประชาสังคมได้ได้รับรู้รับทราบด้วยอันนี้ฝากนะฮะ
ตลอดปีว่าแล้วก็ท่านคณะกรรมการในร้อยหกสิบสี่รายนะครับ ตรงนั้น
ก็เป็นกลไกที่อยู่ในส่วนกลางที่จะจัดแบ่งตัดอันนี้ต้องขอ
จังหวัดก็ได้ทำการคัดเลือกเหลือจำนวนสิบท่านนะคะ แล้วก็ลงเยี่ยมบ้านในสิบคนของนักเรียนนะคะ
รายละเอียดดังนี้นะคะ วันที่ หก มีนาคม สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนราธิวาสจะแจ้งเรื่องของการรับสมัครคัดเลือกนักเรียนโครงการทุนมทส ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปยัง หน่วยงานทางการศึกษาในพื้นที่นะคะ โดยผ่านทางช่องทางต่างๆด้วยนะคะ ผ่านในแพลตฟอร์มต่างๆ แล้วก็ส่งไปถึงครูแนะแนวทุกโรงเรียน ตลอดจนหนังสือถึงหน่วยงานทางการศึกษานะคะ
กับผมนายอดิศักดิ์นะครับเป็นผู้แทนภาคประชาชนนะครับท่านครับเอ่อถ้าถ้าดูข้อมูลที่ ที่ตั้งแต่เรามีทุน ที่มานราธิวาสก็สามสิบหกคนนะและก็ เอ่อที่สังเกตก็คือ เด็กกำลังหางานอยู่สองคน สองรายนะครับก็น่าจะเป็นประเด็นที่โสภาได้นำเสนอแล้วกำลัง รับสมัครให้ตรงนี้ก็อยากจะฝากกับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพรู้สึกว่าเราดีใจนะเจ้านราธิวาสได้ท่านผู้ว่าการจังหวัดที่มีเมตตา และก็เอาใจใส่เรื่องการศึกษานี่เป็นสิ่งที่ดีมากเลยก็อยากจะฝากว่า ถ้าเด็กสองรายรุ่นที่เก้าเนี่ยสามารถจะมีงานทำเป็นการประชาสัมพันธ์ที่ดี อย่างน้อยชาวบ้านเห็นโอ้ทุนนี้แล้วก็ และกลับมาแล้วก็ยังมีงานทำก็อยากจะฝากเรียนส่วนประเด็นการคัดสรรนั้นก็เชื่อมั่นอยู่แล้ว นะโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านมีประสบ
ไม่เพิ่มผมก็สรุปอย่างนี้นะฮะก็กำหนดปฏิทินตามนี้ก่อนแต่ปฏิทินก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้ตามตาม จังหวะเวลาโอกาสกำหนดกรอบมาก่อนกับศึกษาธิการภาคเจ็ด แล้วแล้วเรามานั่งคุยกันท่านอาจจะโฟกัสกลุ่มก่อนก็ได้ว่าแนวทางปฏิบัติเราจะเลือกแบบนี้ส่วนตอนนี้โรงเรียนคงไม่ต้องมาไปรออะไรใช้กรอบหลักที่ทางคำถามกลางคือทุกคนจะต้องตอบคำถามความเข้าใจให้ผู้อื่นฟังเนี่ยคืออะไร แล้วเขาเข้าใจตามที่เราเจตนาที่จะสื่อสารไหม
Film Channel รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาสวัส